The lead. Confirm that one. U A V standing by. Friendly U A V on station. Tag secure. Kill confirmed.
อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Class Setup Class หนึ่งของปืน bas-B นะครับ เป็นของแต่ง JAK มั้งรู้สึก เป็นของแต่ง JAK ที่โดน nerf เร็วที่สุดตั้งแต่ภาค Modern Warfare สาม ออกมา คือมันออกมาแล้วมัน OP มาก จนล่าสุดเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปผมตอนนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันโดน nerf ไปแล้วนะครับผม ฉะนั้นอ่าถ้าอยากลองก็ลองได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีเหมือนที่ผมเล่นในคลิป แต่ว่าอันนี้ก็คืออยากจะมาแชร์เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฮามาก คือไอ้มันมี weekly ตัวหนึ่งที่มันออกเอ่อของแต่งตัวนี้มานะครับผม ซึ่งของแต่งตัวนี้ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันออกมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แล้วคนก็แบบว่าฮือฮาเลย เฮ้ยแม่งโคตรโหด แม่งเถื่อนจัดเลย แล้วแม่งเถื่อนจริงๆครับผม เถื่อนยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย แล้วก็ณตอนนี้อย่างที่บอกครับ โดน nerf เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าสนุกนะครับ ก็อันนี้ไปดู gameplay นะครับ อันนี้จะเป็น gameplay ก่อนโดน nerf นะครับผม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนก่อนเดินโดน nerf ฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนในคลิปแล้วนะครับผม อ่ะก่อนจะไปดูนะครับผม อันนี้จะเป็น class setup นะครับ เผื่อใครอยากที่จะก๊อปไปลองใช้ดูนะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมสำหรับตัว jak Outlaw นี่นะครับ ก็คือได้มาจากการทำ weekly นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเกม Modern Warfare สาม เนี่ย ของแต่งมันมันจะมีของแต่งที่เป็นของแต่ง after after market part นะ เป็นของแต่งที่มันไม่ได้มากับเอ่อตอนเล่นมากับตัว Vanilla Game นะ มันจะมาตอนช่วงอัปเดตนะครับผม ฉะนั้นวิธีก็ง่ายๆก็คือคุณจะต้องทำ <coughs> challenge ที่เป็น weekly ทั้งหมดประมาณ ห้า challenge นะครับ ในแต่ละอาทิตย์เพื่อที่จะได้ปลดล็อกของแต่งเหล่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็จะวนเวียนไปนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะเป็นของแต่งที่พิเศษหน่อยก็คือ มันเป็นของแต่งที่ทำให้ปืน Battle Rifle เนี่ยที่มันปกติยิงเป็น automatic เนี่ย คือยิงได้เป็นทีละนัดนะครับ เป็นเหมือน sniper เป็นเหมือน Marksman Rifle นะครับ แล้วมันก็จะทำมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบปืนอะไรไปเลย ฉะนั้นสไตล์การเล่นเนี่ยมันก็คือจะต่างเลยนะครับผม ประหนึ่งเหมือนคุณเล่น sniper หรือว่าคุณเล่นเอ่อ Marksman Rifle นะครับผม ก็สำหรับปืนนี้นะครับก่อน nerf เนี่ยก็คือ one shot kill ถ้ายิงเหนืออกขึ้นไปนะครับผม ถ้ายิงพุงนี่ไม่ตายต้อง two shot แล้วก็ ที่พีคไปกว่านั้นคือ เอ่อระยะห่างระหว่างช็อตก็คือค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ นั่นหมายความว่าคุณยิง
ไอ้เหี้ย
มันจะคล้ายๆกับปืน Longbow อะที่ยิงได้ค่อนข้าง รัว แต่ว่าไม่ได้รัวเท่าแบบ เอ่อปืนปืน semi-auto อะไรอย่างงี้นะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็บอกเลยว่าปืนแม่งโกงมาก ตอนผมได้มาคือผมตกใจ คือปกติอะผม ไม่ค่อยชอบเล่น snipe อยู่แล้ว แต่แบบ คือพอมาเนี่ยคือแม่งเล่นสนุกจริงอะ แล้วไม่ว่าคุณจะเล่นด่าน Shipment ด่าน ใหญ่นะครับ ก็คือได้หมดระยะก็คือดี นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็โดน nerf เรียบร้อยแล้วผมก็คือไม่ได้ one shot kill ละ มันจะเป็น two shot kill ละ นะ ก็ <coughs> ตอนนั้นก็คือบอกเลยว่าสนุกมาก คือเล่นตลอดเลย เล่นไอ้ปืนปืนเวนเนี้ยตลอดเลย แต่เอาจริงๆมันก็โกงแหละ ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะเกมมันจะถึงจุดที่เรียกว่า broken นะครับ เออซึ่งอันนี้สำหรับ <coughs> ผู้เล่น Warzone Mobile ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ตัว JAK แต่ผมไม่แน่ใจว่า <coughs> ตอนปลดล็อกของ Mobile เนี่ยมันจะมี challenge เหมือนกันหรือเปล่า นะครับผม แต่สำหรับใครที่มีเกมตัวเต็มหรือว่าใครที่เล่นบน พี ซี เนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา น่าจะทำได้ อืม ครับนี่ด่านที่ผมเล่นก็ Shipment นะครับผม ผมใช้ของแต่ง JAK สองชิ้นเลย นะครับ ตัวกล้องก็เป็น JAK เพิ่ม Fire Firing Instability ทำให้เราเวลายิงปืนกล หรือยิงรัวๆทำให้กระสุนมันเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ส่วนพานท้ายก็เป็น JAK เหมือนกันเป็น เจ เค JAK Outlaw อย่างที่บอกไปนะครับ ก็เป็นเป็นของเล่น
โอ้โห
aftermarket part สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผม ซึ่งณตอนนี้ที่ลงคลิปวิดีโอก็น่าจะเหลืออีกประมาณวันสองวันนั่นแหละ ถึงจะหมดละ ก็เอ่อใครอยากได้อยากลองนะครับ ก็แนะนำให้ทำตัว weekly quest นะครับ อันนี้ผมก็ ทำไม่ยากเลย เล่นอยู่ประมาณ สี่ห้า ตาก็ได้ละนะครับสำหรับห้า quest นะครับหรือถ้าใครไม่อยากเล่นไม่อยากใช้ปืนที่เราไม่ถนัดก็ไปเล่นในซอมบี้เอาก็ได้นะครับผมไอเวนนี่มันจะวิ่งไปไหน
สัตว์เอ
<laughs> ไอ้นี่มันฟันผ้มหลายทีละโคตรรำคาญเลย
ย
ดูมัน แล้วมันก็วิ่งผ่านผมไปเลย <laughs> นะครับ โอ้เอื้อ
เอ้ย
<laughs> เออ ก็ตลกตลกไปนะครับว่าคำๆครับ ตานี้ <laughs> เห็นป่ะเมื่อกี้ <laughs> วิ่งมาชน วิ่ง วิ่งเอาหัวมาใส่ใส่เป้าผมอะ <laughs> คือตานี้ <laughs> แม่งเล่นกันฮาเลย <laughs> ก็สนุกไปอีกแบบนะครับผม
โดนมือไอ้เหี้ย
อืม ก็ ถอดสมองเล่นครับผม ด่านนี้ผมเหมือนเล่นแล้วก็เอาไว้ลองปืน เก็บปืนนู่นนี่นั่น นะครับ ก็สนุกดี <laughs> เอาละครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดละ ก็สำหรับใครท่านผู้ชมคนไหนนะครับ เอ่อ ก็มีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะ เออ ผม ผมก็ถ้าถ้าตอบได้ผมก็ยินดีที่จะช่วยนะครับผมก็สำหรับช่องผมตอนนี้นะครับ ก็น่าจะ cover ทั้งส่วนของ mobile แล้วก็ ทั้งส่วนของ พี ซี หรือคอนโซลแหละนะครับ ถึงแม้ว่าหลักๆผมจะเล่นบนคอนโซลนะ แต่ว่าเล่นบน mobile ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอก mobile ตอนนี้ผมต้องปรับตัวเรื่องจอยพอสมควรเลย เอาไว้เดี๋ยวสำหรับสายจอยบน mobile เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมหา setting ดีๆได้แล้วเนี่ย อาจจะเน้นดีสำหรับผมก่อนนะ แล้วผมจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังว่า เอ่อ มันเป็นยังไงบ้าง จะต้องทำอะไรไงบ้างนะครับ จริงๆ ณ ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีว่า setting อ่ะ การปรับจอยอะไรต่างๆเนี่ย มันยัง มันยังมีน้อยอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับ พี ซี Mobile เอ้ย พี ซี กับคอนโซลเนาะ เออ ฉะนั้นก็อาจจะต้องรออัปเดตแหละ ผมว่าเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้น ณ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มมานะครับ ก็ตัวเกมก็ค่อนข้างเป็นกระแสลบอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ optimize มาไม่ดีนะครับ โทรศัพท์รุ่นกลางๆถึงต่ำๆก็คือเล่นไม่ได้เลย หรือแบบเป็นภาพดินน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ อ่า ก็อดทนหน่อย อดทนหน่อย ให้เวลามันหน่อยนะ ก็ถ้าสมมติว่าเราเล่นบน พี ซี อยู่แล้วก็รอไป เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็อัปเดตนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะปล่อย gameplay run ไปนะครับผมหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ก็โอเคขอบคุณมากครับผมสำหรับใครที่ติดตามมาถึงณตอนนี้นะครับ ก็เอ่อถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe <laughs> กด Subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับ ก็แล้วก็ถ้าสมมติอยากให้ผมช่วยเหลืออะไร หรือว่าต้องการความเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปเลยครับผม ผมก็จะพยายามลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับผม โอเค ก็มีลูกละ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น hardcore เท่าไหร่ละ ก็พยายามทำคอนเทนต์มาให้คุณผู้ชมดูนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ครับ น่าจะประมาณนี้ครับผม Arc TJX Gaming วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
They're overwhelmed. Keep it this way. Friendly U A V online.
Good kill. Good kill.
The mission is complete. Good work.